สวัสดีค่ะวันนี้มีผ้าปาเต๊ะนะคะผ้าปาเต๊ะเย็บแล้วนะคะผ้าตัวนี้ทางใต้จะเอาไปนุ่งอาบน้ำหรือว่านุ่งอยู่บ้านนุ่งสบายๆนะคะเย็บแล้วนะคะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะทุกผืนกว้างสองเมตรนะคะเริ่มจากสีแรกนะคะเป็นสีม่วงตัวนี้เป็นผ้าปาเต๊ะนะคะผ้าจะมีสองหน้าอยู่แล้วนะคะผ้าปาเต๊ะคือจะมีสองหน้านะค่ะมันจะมีก้นนะตรงนี้เป็นก้นมันนะตรงนี้ก้นสีม่วงเข้มนะคะตรงเชิง ตรงเชิงเป็นม่วงเข้มนะถึงก้นนะคะตรงอีกด้านหนึ่งจะเป็นม่วงอ่อนกว่านิดหน่อยนะคะจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะสีแรกเป็นสีม่วงนะสีต่อไปนะคะเป็นสีเขียวนะเขียวอมฟ้าหรือว่าเขียวน้ำทะเลนะตรงนี้ตรงด้านข้างจะเป็นเขียวมิ้นนะคะตรงก้นเป็นเขียวน้ำทะเลนะจ้ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาททุกผืนนะคะตัวนี้สีสวยมากนะคะดอกเป็นสีชมพูนะ สวยมากๆค่ะ จ้ะต่อไปนะคะเป็นสีชมพูนะคะด้านข้างเป็นสีชมพูตรงก้นเป็นสีชมพูบานเย็นนะคะจ้ะ ด้านข้างเป็นชมพูหวานนะคะอีกด้านเป็นตรงก้นเป็นชมพูบานเย็นนะคะต่อไปนะคะเป็นสีฟ้านะคะตัวนี้ตรงกลางเป็นฟ้าเข้มนะคะตรงด้านข้างเป็นฟ้าอมเขียวนะคะ สวยทุกผืนเลยค่ะรอบนี้นะ สั่งกันเข้ามาได้เลยราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ ดอกจะสวยมากๆนะคะตัวนี้นะ จ้ะซื้อฝากคุณแม่ปีใหม่ซื้อฝากญาติได้หมดเลยนะคะตัวนี้นะคะใครที่คุณแม่ชอบนุ่งผ้าถุงนะ สั่งได้เลยผ้าร้านเราไม่หลุดไม่ลื่นแน่นอนนะคะต่อไปสีส้มนะคะตรงก้นเป็นสีดำนะดอกสีส้มนะ ตรงก้นเป็นสีดำนะคะตัวนี้นะคะ หรือเอามาตัดชุดแบบแม่ค้าก็ได้นะคะตรงก้นแม่ค้าจะมาไว้ด้านหนึ่งแล้วก็ตรงลายไว้ข้างหนึ่งนะตรงด้านลายจะไว้ด้านหลัง ตรงเชิงก้นจะไว้ด้านหน้านะคะตรงนี้นะคะจ้ะ ต่อไปนะคะเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดนะคะตรงกลางเป็นสีน้ำตาลนะคะจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาททุกผืนนะคะ รับรองไม่หลุดไม่ลื่นนะคะ จ้ะต่อไปนะคะเป็นสีฟ้าเข้มตรงกลางเป็นสีกรมนะคะ ตรงกลางเป็นกรมนะคะ เป็นฟ้าเข้มนะ จ้ะต่อไปนะคะเป็นสีแดงนะคะแล้วก็ตรงกลางเป็นแดงเข้มนะคะ สวยมากนะคะ จ้ะ ต่อไปนะคะเป็นเขียวนะคะตรงกลางเป็นเขียวมรกตด้านข้างเป็นเขียวยอดตองนะคะ จ้ะ นะคะต่อไป สีม่วงนะจ๊ะ แล้วก็ตรง ก้นก็เป็นม่วงนะคะตัวนี้นะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคะ นุ่งได้เลยนะคะ ผ้าสามารถนุ่งได้เลยนะ ใครที่แบบ ค่ะราคาร้อยห้าสิบเก้าบาททุกผืนนะคะ นะคะ จ้า นุ่งได้เลยนะ ผ้าตัวนี้ไม่หลุดไม่ลื่นแน่นอนนะคะ ค่ะ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยร้านเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะ ขอบคุณมากค่ะ